หลังจากที่ผ่านกันมาเรารู้ว่าวัตถุมวล m ขณะที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v เนี่ย มันก็จะเป็นยังไงครับมันก็จะปล่อย คลื่นออกมาหรือแสดงตัวเป็นคลื่น นะครับโดยที่ ความยาวคลื่นที่มันปล่อยออกมา เราเรียกว่าความยาวคลื่นเดอบรอยเท่ากับเท่าไหร่นะครับค่าคงที่ส่วนค่าคงที่ของพลังส่วน m v ถามนะครับ ครูก้องถามนิดนึง อิเล็กตรอนของเราเป็นอนุภาคไหม เป็น อิเล็กตรอนของเราเป็นอนุภาค แล้วขณะที่มันเคลื่อนที่อยู่ในอะตอม นี่นิวเคลียส นี่คือส่วนนิวเคลียส แล้วนี่เป็นชั้นของอิเล็กตรอนใช่ไหมครับเนี่ย อิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่อยู่ในชั้น อิเล็กตรอนนั้น อิเล็กตรอนเป็นอะไรครับ เป็นอนุภาคเหมือนกันมันก็มีมวลของมันแล้วขณะที่มันเคลื่อนที่ก็มีความเร็วของมัน ทำไมเราพบว่า ไม่เจอคลื่นที่แผ่ออกมาจากอิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่เป็นปกติอยู่ ทำไมไม่เจอ อิเล็กตรอนนี้จะปล่อยพลังงานออกมาในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเมื่อมันเปลี่ยนชั้นถูกไหมครับแต่ตอนที่มันเคลื่อนที่ในชั้นเดิมของมันเนี่ยหรือมันไม่ปล่อยอะไรครับมันไม่ปล่อยคลื่น แม่เหล็กออกมา ทั้งที่เดอบรอยว่าเฮ้ย มันน่าจะปล่อยแต่ทำไมไม่ปล่อยเอ่ย มันยังแสดงสมบัติความเป็นคลื่นอยู่ แต่ความเป็นคลื่นที่มันแสดงนั้นออกมาในรูปของคลื่นนิ่ง นั่นคือมาดูรูปนี้ครับ ตรงนี้คือนิวเคลียส นี่ชั้นที่1ชั้นที่2แล้วไปเรื่อยๆถึงชั้นที่ n แล้วกันนะครับ ชั้นนี้คือชั้นที่ n นี่ชั้น1ชั้น2ลบใหม่ดีกว่า ชั้น1ชั้น2ไปเรื่อยๆถึงชั้นที่ n นี่คือชั้นที่ n แล้วตอนที่เคลื่อนที่อยู่ในที่ชั้นที่ n เนี่ย ทำไมเราไม่พบว่ามันแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตอนนี้เคลื่อนที่อยู่ในชั้นเดิมนะยังไม่เปลี่ยนชั้นนะถ้ามันเปลี่ยนชั้นลงมาชั้นล่างกว่ามันก็จะปล่อยอะไรออกมา ปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาถูกไหมครับ ถ้ามันเปลี่ยนชั้นเนี่ยถ้ามันเปลี่ยนชั้นเนี่ยยังไงก็ปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาอยู่แล้วเพราะมันคายพลังงานถูกไหมครับ คายพลังงานออกมา ทีนี้ถ้ามันไม่เปลี่ยนชั้น มันเคลื่อนที่อยู่ วัตถุที่เคลื่อนที่มันน่าจะแสดงอะไรครับสมบัติความเป็นคลื่นออกมาเพราะมันมีความยาวคลื่นอยู่ถูกไหมครับความยาวคลื่นเดอบรอยเพราะทำไมไม่พบเดอบรอยอธิบายว่า อิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่อยู่ในชั้นของอะตอมและไม่แผ่ความยาวคลื่นออกมานั้น ครูก้อง mark ตำแหน่งเพื่อจะเขียนรูปเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ที่มันไม่แผ่ความยาวคลื่นออกมาเพราะว่า อิเล็กตรอนตัวนั้นมันเคลื่อนที่ แล้วแสดงสมบัติของคลื่นออกมาในลักษณะของคลื่นนิ่ง เรียนคลื่นนิ่งมาแล้วใช่ไหมครับ นั่นคืออิเล็กตรอนตัวนี้ที่เคลื่อนที่อยู่เนี่ยมันเคลื่อนที่รอบวงโคจรนี้ในลักษณะของ การแสดงสมบัติของคลื่นขณะที่มันแสดงสมบัติของคลื่นออกมาตาม สมมติฐานของเดอบรอยอ่ะความยาวคลื่นออกมานั้นมันเป็นความยาวคลื่นที่ก่อให้เกิดคลื่นนิ่งในรอบวงโคจรนั้น งั้น <coughs> ใน วงโคจรที่ n เนี่ยจะมีรัศมีเท่าไหร่ครับ Rn เท่ากับอะไรครับ R 1คูณ n กำลัง2ใช่ไหม งั้นจากตรงนี้เราจะได้ว่าไงครับ ความยาวคลื่น ของมันต้องเป็นไงครับเป็นจำนวนเท่าของอะไรเอ่ยของเส้นรอบรูปถูกไหมครับเราเรียนเรื่องคลื่นนิ่งมาแล้วในเรื่องของคลื่นงั้นเราจะได้ว่า ความยาวคลื่นเนี่ย ความยาวคลื่นที่เป็นจำนวนเท่าเนี่ย จำนวนเท่าเขาเรียกอะไรนะเส้นรอบรูปเส้นรอบรูปจะมีค่าเป็นจำนวนเท่าของความยาวคลื่น ความยาวของเส้นรอบรูปเนี่ยค่าความยาวของมันจะเป็นจำนวนเท่าของอะไรนะของความยาวของคลื่นหนึ่งลูกอะ่ะเราเรียกว่าแลมด้าใช่ไหมนั่นคือความยาวของเส้นรอบรูปจะเป็นจำนวนเท่าของความยาวคลื่นเราเขียนว่า ความยาวของเส้นรอบรูปคือ2 พาย r ชั้นที่ n จะเป็นจำนวนเท่า n ของอะไรครับความยาวคลื่น ต่อนะครับ ที่ครูก้องเขียนนี้เจอ คลื่นกี่ลูกครับ นับยอด1 2 3 4 5 6คลื่น6ลูกงั้น n เท่ากับ6ใช่ไหม n เท่ากับ6งั้นความยาว ของเส้นรอบรูปเป็น6เท่าของความยาวคลื่นถูกไหมครับความยาวของเส้นรอบรูปหรือความยาวของเส้นวงกลมนี้หรือความยาวของ แนว อะไรครับของชั้นเนี้ยความยาวของชั้นเนี้ยเป็น6เท่าของความยาวคลื่นนั่นคืออยู่ที่ชั้นที่6นั่นเอง ทันไหม อยู่ที่ชั้นที่6นั่นเอง งั้น ครูก้องอยากรู้ครับแล้วแลมด้า ที่ถึงแม้ว่ามันจะไม่ปล่อยออกมาเพราะเราจับไม่เจอแต่มันเป็นแลมด้าในลักษณะที่ก่อไปเกิดขึ้นนิ่งแลมด้าที่ก่อให้เกิดขึ้นนิ่งนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับลองย้ายข้างสิ Rn เท่ากับเท่าไหร่ครับ อันนี้ของอะตอมไฮโดรเจนนะครับ R1 คูณอะไรครับ n กำลัง2เดี๋ยว n ตัด n กำลัง2เหลือ n กำลัง1งั้นก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ2พาย r 1คูณ n ทันไหม ไอ้ตรงนี้ให้เป็นแลมด้าในชั้นที่ n แลมด้าของอิเล็กตรอนนะครับ แลมด้าของอิเล็กตรอนในชั้นที่ n ก็จะเท่ากับอะไรครับ2 พาย r 1 n ได้ไหม งั้นเวลาจำสูตรเอาสูตรนี้ไปใช้เลยได้ไหมครับ ได้นะครับงั้นขอเขียนสูตรตรงนี้แล้วกันครับ แลมด้าในชั้นที่ n ความยาวคลื่นที่อิเล็กตรอนแสดงออกมา ในกรณีที่ แสดงออกมาในลักษณะของคลื่นนิ่ง แต่กรณีที่เคลื่อนที่ในวงเดิมนะครับภายในอะตอมจะเท่ากับ2 พาย r1 คูณ n เอาตรงนี้ไปใช้เลย ได้นะเชิญเลคเชอร์ครับ เมื่อกี้เราดูแล้วครับว่าคลื่นนิ่งที่เราเขียนตรงนี้เนี่ยมีคลื่นอยู่กี่ลูกครับ6ลูกเพราะนับยอดคลื่นได้กี่ยอด6ยอดมีตำแหน่งปฏิบัติกี่ตำแหน่งครับ ตำแหน่งปฏิบัติ1 2ตำแหน่งปฏิบัติคือตำแหน่งที่แอมพลิจูดมันขนาดมากสุดอะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12งั้นมีจำนวนปฏิบัติเท่าไหร่ครับ มีจำนวนปฏิบัติ12แล้วก็บับอะครับ บับก็12จากเรื่องคลื่นนิ่งคลื่น1ลูก มีตำแหน่งปฏิบัติเท่าไหร่ครับ คลื่น1ลูกมีตำแหน่งปฏิบัติ2แล้วตำแหน่งบับล่ะครับนับเอาไหม มีอยู่2อย่างไม่12ก็11นี่แหละครับเอานับดู ตำแหน่งบับครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12เช่นเดียวกันใช่ไหมครับ งั้นขึ้น1ลูกก็นับไปเลยครับมี ปฏิบัติกี่ตำแหน่ง แล้วบับขึ้น1ลูกมีปฏิบัติ2แล้วอะไรครับบับก็2อ้าว ถ้าไม่มั่นใจก็วาดรูปแล้วนับเอาก็ได้นะครับ